ครับสวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการยื่นของชายคาบ้านนะครับผมก็คือถ้าเป็นบ้านทรงนี้นะครับกว้างประมาณนี้ คือจริงๆเลยเนี่ยแล้วแต่เราชอบนะครับผมแล้วแต่เราชอบการยื่นของชายคาเมตรหนึ่งเมตร20 80 90อะไรได้หมดนะครับแต่ว่าหลังนี้นะครับผมหลังนี้เราจะยื่นอยู่ที่70เซนก็จะมองดูประมาณนี้นะครับ70หน้าหลังรอบเลยนะครับผมประมาณนี้ทั้งระเบียงด้วย คือเรื่องการยื่นของชายคานะครับจะไม่เท่ากันนะครับบางหลังเราอย่างนี้ก็จะยื่นอยู่ที่80เซนคือเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปเผื่อเหล็กเผื่ออะไรเอาครับ80ก็ตัวเลขไม่เป๊ะหรอกครับ80 85หรืออะไรก็ตามแต่แต่เวลาเรายื่นรอบให้มันเท่ากันนะครับก็จะได้ดูเป็นอย่างนี้ คือการยื่นของชายคาเนี่ยไม่มีข้อบังคับนะครับถือบางที่บางหลังในพื้นที่บังคับเนี่ย ก็ต้องยื่นนิดเดียวนะครับ แต่ว่า เราจะทำยังไงได้นะครับ เพราะว่าพื้นที่บังคับนะครับ ถ้ายื่นมาเยอะมันก็ไปติดบ้านคนอื่นเขานะครับผมทีนี้การยื่นของชายคาเลยไม่บังคับนะบางท่านก็อยากยื่นเมตร20เพื่อให้บัง ตัวบ้านเราเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าบ้านสูงๆก็ไม่แนะนำให้ยื่นเยอะนะครับผม ถ้าบ้านทรงนี้นะผมเพราะว่าเวลาลมมันตีขึ้นมาแล้วมันจะทำให้ฝ้าอะไรได้หลุดง่ายนะครับ อย่างหลังนี้นะครับยาวทั้งหมด 12 เมตรนะครับ ตัวบ้านก็ยื่น 80 เซนก็จะได้รูปแบบที่อยู่ประมาณนี้ คือเวลาเรายื่นนะครับให้ยื่นเท่ากันหมดนะครับรอบบ้านสมมติ 85 ก็ 85 เท่ากันหมด ส่วนใหญ่ถ้าบ้านทรงนี้นะครับผมจะยื่นอยู่ที่ 70 80 90 เซนประมาณนี้ไม่เกินนี้นะครับผม คือเมตรหนึ่งเมตร20ก็ยื่นได้เหมือนกันนะครับผมก็แล้วแต่เราชอบ แต่บางหลังที่บังคับบางทีก็อาจจะยื่นแค่ 30 เซนนั้นก็ได้เหมือนกัน คือแล้วแต่พื้นที่นะผมแล้วแต่พื้นที่บังคับด้วย ส่วนถ้าเป็นทรงจั่วนะครับจะยื่นเยอะหน่อยนะครับ อย่างหลังนี้ ยื่นเมตรหนึ่งนะครับ แต่วัดแนวทะแยงนะครับ ชายคามาเมตรหนึ่งแต่เวลาเราวัดแนวตรงเนี่ย จะได้อยู่ประมาณ 90 เซนนะครับประมาณนี้คือบ้านหลังนี้ค่อนข้างจะ ดูใหญ่นะครับ ตัวยื่นชายคาก็เลย ดูให้เหมาะสมกันนะครับ คือแล้วแต่เราชอบแต่ถ้าเป็นทรงปัญญาทรงจั่วเนี่ยจะยื่นเยอะหน่อยนะครับ คือประมาณ 90 เมตรหนึ่งถึงเมตร10นะครับผมอยู่ประมาณนี้นะครับโอเคนะครับผม วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ